นาซา ผมขอตั้งชื่อแมปนี้ว่า นาซาขอ
ฮะ เธอตั้งชื่ออะไรนะ
ว่าจะตั้งชื่อแมปนี้ว่า
อ่า
นาซาขอกินแมวเลียหน่อย <laughs>
<laughs> ขอขอช้าๆหน่อย แฟนคลับไม่ได้ยิน
นา
นาซาอะไร
นาซาขอกินแมวเลียหน่อย
แมวเลีย <laughs> มันจะเซโนอีกเนาะ
เอ้า อ่าก็ได้มาจากพี่แป้งซีบิงไง
เอาบ่ เอา
ใช่
เอาฝนปีติดฮะหัวเชียง ทำอะไรก็เกรงใจหัวเชียงด้วยนะฮะ ไปแล้ว
<laughs> ปิดเบิร์ด
เอา เดซี่ตามบ่เดซี่โดนไปแล้ว เอ้า
อ้าว
เดซี่ <laughs> เออลืมเบิ่งไปขาดเอา
อือ บ่ได้ตาม
หนูหนูโดดกับอายแล้วหนู
ทีมเรา
<laughs> อายโดดคนเดียว
ทีมเราก็สามัคคีกัน
อู้ คือหลายแท้อาจารย์
มีโอ้ตีหนึ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
ยูเชล ยูเชล
ตีหนึ่งมันลงเทิงเบิดเลย
ตาย
โอ้
พี่พี่พี่ลงมาเด้อ
มาโลด
เจอละ
มาโลด
มันลงล่างแล้วครับ
ลงสันล่างหรือเปล่าวะ เอ้ยมันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง สวยครับ
เอาเสียล่ะ เอาเสีย
ผู้ได้กินน้ำวะอ๋อ
ผมครับ
เสียเสย
อืม โหดโพดอาจารย์
ร้อย
สวย
เรียนต่ำกันพอดี
บ้า
ก็เลยตื่น
มอนี่ มอนี่
คือบ่ได้แล่นปกนี่
อืมไม่ทัน
โอ้โอ้
คือมีแต่แล่นคนแล่นปกจ้ะอาจารย์
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ มันมีอยู่นี่ พี่มันมีตัวอยู่นี่อ้าวมันเข้าไปข้างในแล้ว ล่มสวย
สวย
ไม่ จบชีวิตไปซะ
อืมอืม อืม
จบชีวิตไปซะอีหนู อู้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้มาวะ
อืม บ่ มีสโคปเว้ย เออบีดปาดคอเขามี
มันมีคนอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอาไปครับ
คือมันมีคนอยู่ข้างล่าง โอ้ยอยู่ข้างนอกนี่วะ
ไปดีกว่า
ใช่เหรอ โอ้เสีย นี่เด้
นี่
เออนี่ล่ะ
นี่
มึงนี่ล่ะ
เกียบฉันตาย บอกเลยฉันไม่มีเกาะ
อืม
<laughs> ไม่มีอะไร
นี่เด็กก็เก็บเอา
ไปนำทืน ไปนำทืนเปิดกันนั้น โอ้เมียเมียเมีย สวย
โอ้ยทีมเขามาดีมาดีมาดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเก็บของก่อนนะครับ
อ้ายอ้ายเราบ่มีอันนี้เนี่ยนี่กระสุนเท่านี่
โอเคโอเค
ไปหนึ่ง
ไม่มีตัว โหยิงกับเพียงอ่ะ
ไป อุ้ย
สวยฮะ
ยังตึงอะ ยังตึงอะบอกเลย
เรากระจายตัวกันมา
หัว โอ้ขึ้นถึงเทิงอ่ะโอ้เสียดาย
ใจเย็นว่าใจเย็น
เสียดายเสียดายเสียดาย
นี่ โอ้หมอน้อยมาในทางนี้
นี่
ก็แม่นรถถัง
อืม สวยสวยสวย
ตายให้บ่น้อบ่กันนะ
ทางบ้านทางบ้านนี่มีเด้อ
Watch out!
อืม
จันเลียวคุณสี่อยู่บ่ครับ
รถตี เอาครับ เอาเอาเอา เดี๋ยวไปเอา
โอเคครับเดี๋ยวไปให้
เอาเกือบตายไปจริงมามูมีมูมีสโคปนะยิง ยิงอัดเลย
อืมก็บ่ได้คิวเบิ่งนี่วะบ่ตายวะ
เบิร์ตตีอยู่หัน เดี๋ยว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 สีบตรงมาเด้อ มันมันจอบอยู่ มา คูณสี่ คูณสี่มา โอเคครับผม ตายเทะว่ะ
Awesome.
ไปสั่นสองกัน
เรียกเพราะ ๆ ปืน ปืนจานข้าวแมว
<laughs> แกของเมียว
เออ เอิ้นปืนจานข้าวหมา
เออ
เปลี่ยนเป็นปืนจานข้าวแมว
ปืนจานเข้าแมวก็มาฮะ ผมจะฟัดกับมันนะ
เฮ้ย มันกำลังแล่นลงมาครับ
สวยสวยสวย
โอ้ มีคนสไนป์
เดี๋ยว
อุ้ยอ๋อนั่นดินั่นดิหลังหอคอยอ่ะอุ้ยเบิด
อืม เบิดเฉย
ยังยังยังหลังหินมี
เอาเป็นสลิงขึ้นยากนะครับอาจารย์
เดินเขาเฮือนแล้ว
บักท่าพี
อาจารย์ข้างล่าง
สวย
สวยครับ วิจารณ์ตรงนั้นมีสโมก
แม่นแม่นแม่นสวยครับผมน่าจะสมุกเอากันอ่ะอ่า
โอ้ตัวเก่าตัวเก่าแม่มันชุบกันได้
เออ
ใครเขาโมโหอาจารย์ เขาน่าจะแรงต่ำ
อ่า
ตาย
เบิดบ่
เบิดครับ
โอเคเราจะเข้ามาทางนี้นะผู้เรียนแบบหลงเลย <laughs> เอาว่าวัดมันคนละทางตัวเนี่ยโอ้โหเราเดินสายคนละทางเลยว่าได้เลียด
เจ็บ ตาย
เอาโหดแฮงอาจารย์
เป็ดเคข้างหน้า
เกินไปฮะนะ
แม่วิ่งกันเหรอวิ่งทำอะไรกันน่ะเห็นนะแม่ตกเหรอ
โอ้ มันยิงผม
เอาไปเลยจ้ะความเหลือแป๊บนึง
ไปอาจารย์มานี่ครับ
โอ้ยมันหลาย
อุ้ยซ่อมสลิงให้หนูที
มัน มันมีคนอยู่บน
งาน กำลังซ่อนกำลังซ่อน
เฮ้ย เฮ้ย ซ่อมสลิงให้แหน่ เฮ้ย ซ่อมสลิงให้แหน่บ่ไหว
ใจเย็นใจเย็น
บ่ไหว เลือดสิเบิดแล้ว
มันมีคนอยู่
หนึ่งด้วยครับ
ซ่อม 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 ซ่อม
ในบ้านครับอาจารย์
สวย
อ้าว
สวย
เอาเบิร์ดตัวตัวนี้
เบิดซ้ำ เบิดซ้ำ
บ่ได้ บ่ได้สับสลิง ชีวิต
คือซ้ำ ซ้ำสลิงนี่
เออ สลิงสมกับท่านเด้อ
We are number one.
อืม
มีมีผู้หนึ่ง เรียนไปไก่มู ใช่ล่ะ
เจ้าอาจารย์อยู่ไสล่ะบัดนี้
ปักอยู่ใช่ล่ะปักอยู่ใช่นี่ โอ้ ไอ
Victory belongs to us.
้
รถ
บุ้ยบุ้ยบุ้ยชี้ลงมาสิ มีอยู่ผู้หนึ่งขึ้นไปสูงๆ
อืม อืม
แล้วก็ขี่รถลงมา
อย่าทำรถหนู
อย่าตำรวจเต้นโชว์เลย
อย่าทำรถหนู
โอ้โฮ หัวเลย ถูกมีดปาใส่
อย่าทำรถหนู
สบายใจแล้วก็จบเกมลงไปนะครับทุกท่าน ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดสุดออกโซเชียลด้วยพี่น้องเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ สิบสี่คิว
<laughs>